Tell 'em not to wake up now. They be sleeping on this way too long.
ทุกคนสวัสดีค่ะ พบกับเจอานะคะ วันนี้เจก็จะมาแต่งหน้านะคะ เพราะวันนี้เจจะแบบว่าเดินทางไปกลางทะเลนะคะ มันก็ไม่ได้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่าก็เป็นลุคที่เราสามารถที่จะแบบแต่งถ่ายรูปออกมาแล้วคือสวยอะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีสปอนเซอร์เข้าอะไรเลยนะคะ มีสปอนเซอร์แค่ตัว Le'SKIN นะคะ กับกาแฟอาเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของเจเองก็เป็นสปอนเซอร์ตัวเองได้ eye cream ก่อนนะคะ ด้วยตัวนี้นะคะ Le'SKIN Aqua Bloom นะคะตัวนี้ Dark Circle นะ ตัวนี้คือขายดีมากทุกคนครีมนะคะ เจ๊ก็จะบำรุงก่อน ตัวนี้มันจะช่วยแบบพวกลบเลือนรอยดำใต้ตาแล้วก็ริ้วรอยพวกนี้ได้ดีมากนะคะ ไปเจ๊ก็จะบำรุงผิวด้วยเซรั่ม Aqua Bloom ตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าเราจะเน้นในเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระรูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีกลุ่มพวกแบบสาหร่ายทะเลสีแดง ใต้ท้องทะเลลึกนะคะ แล้วก็จะมี soy cell มีกลุ่มแบบมี earth marine อยู่ด้านในด้วย Aqua Bloom ครีมนะคะ เพราะว่าเจ๊อยากได้แบบผิวหน้าให้มันแบบชุ่มชื่นหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าหน้าเราแบบแห้งมากมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาที่เราไปทะเลหรือแต่งหน้าไป มันจะกลายเป็นคราบได้ง่ายมากนะคะ ตบท้ายก่อนด้วยครีมกันแดดตัวนี้นะคะ เจ๊ใช้บ่อยมากนะคะ ตัวนี้นะคะ จากอินเตอร์เทคมาเนี่ยมันก็ได้ถึงประมาณแบบ หกสิบ พี เอ สี่บวกอะไรอย่างเงี้ย หกสิบ กว่านะคะ แต่ว่าตามกฎหมายบ้านเราเขาก็ไม่ได้ให้ใส่เกิน ห้าสิบ เราต้องใส่กันตามกฎหมายทุกคน เนื้อมันจะซึมไวนะคะ แล้วก็แตกตัวเป็นน้ำแล้วมันก็ทำให้เหนอะหนะด้วย นี่นะคะ ใช้ตัวนี้นะคะทุกคนแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ Le'SKIN ดี ดี Cream นะคะ เขาจะมีวิตามินด้วยนะคะ วิตามิน ซี วิตามิน อี บำรุงผิวไปด้วย แล้วก็เป็น makeup base ในตัวนะคะ ทุกคนดู มันเข้าได้กับทุกสีผิวนะคะตัวนี้
Tell 'em not to wake up now. They be sleeping on this way too long. Time for them to take a bow. Soon enough they sing a different song. Change will not be easy, it's a necessity. You don't see what we see, you're your own enemy. So you gotta wake up now. You've been sleeping for too long, you gotta wake up, yeah, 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 yeah. For that man with the gun, you gotta know what goes around, comes back around. Asking for forgiveness is the new song. We'll never forget what's Is love, yeah. For the man I will rush, the one you want the best of it, that will be crushed. Gotta pay a higher price, no discount. But we only got love, no way to give up, yeah. Tell 'em not to wake up now. They be sleeping on this way too long. Time for them to take a bow. Soon enough they sing a different song. Change will not be easy, it's a necessity. You don't see what we see, you're your own enemy. So you gotta wake up now. You've been sleeping for too long, you gotta wake up, yeah, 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 yeah. Try not to cry, we gon' make a